สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์ศรีเมืองเอกเช่นเคยนะคะทุกๆ16วันนะคะวันที่1กุมภาเราจะมาดูว่าท่านไหนนั้นมีโชคกันบ้างนะคะ ขอพรแม่ผีเสื้อสมุทรเนาะ อุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะอุเยอเยปะชดะท่านซื้อตัวไหนขอให้ถูกขอให้โดนนะคะขอให้รวยนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์ วันอาทิตย์โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะ วันอาทิตย์โชคเขาบอกว่าจะได้จาก แม่นางไม้ แม่นางตะเคียนนะคะนางไม้นางตะเคียนนะคะบ้านท่านใกล้วัดก็ลองไปขอดูนะคะ ถ้าไม่ใกล้วัดแต่ ได้ข่าวว่านางไม้นางตะเคียนอยู่ตรงไหน นางไม้ตะเคียนเขาเอาขึ้นมาแห่งใดก็ลองไปขอดูถ้า ไม่มีที่ไหนเข้า YouTube ค่ะนะคะ YouTube เขาเอามาทุกงวดนะคะก็ลองไปดูตาดีได้ตาร้ายเสียโชคลาภมีน้อยแต่มันก็ไม่ได้กับทุกคนนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะนางไม้นะแล้วก็พระราหูค้นทรัพย์ไปขอพระราหูนะ โชคลาภจะได้จากผู้ชายนะคะ นั่งรถวินแชร์ก็ได้นะขี่จักรยานก็ได้ขายลอตเตอรี่นั่งแผงลอยก็ได้แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นจะได้โชคจากผู้ชายนะคะ โชคนั้นเลขนั้นมี1มี2แล้วมี5นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไร วันจันทร์ เขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากการที่ท่านไปทำบุญนะคะ ท่านไปทำบุญที่ไหนอย่างไรนะคะดูใบอนุโมทนาบุญนะคะมันจะมีที่หัวกระดาษนะคะว่าเป็นเลขอะไรนัมเบอร์อะไรนะคะขอลองดูนะตรงนั้นนะคะหรือท่านทำบุญบ้านก็ได้หรือไปทำบุญบ้านเพื่อนก็ได้นะคะเขาเรียกว่าจะได้โชคจากการ ทำบุญจากบุญนะคะ แล้วก็ท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะบางท่านมีหลายเบอร์เบอร์ไหนออกแล้วเบอร์ไหนไม่ได้ออกก็ลองดูนะคะ บางท่านมีเบอร์เดียว ก็ ลองดูว่า คู่หน้าคู่หลังคู่กลางมันออกหรือยังสับไปสับมานะคะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ เลขเด่นนั้นมี5มี1มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะโชคจะได้จากไหนอย่างไร ท่านที่เกิดวันอังคารเขาบอกว่าเหงื่อไม่ตกไม่ได้สตังค์นะคะเหงื่อไม่ตกไม่ได้สตังค์นะคะมันก็แล้วแต่คนนะคะก็คือจะได้จากงานมากกว่านะคะจะได้จากการทำงานหรือจะได้โชคจากบัตรพนักงานนะคะหรือเลขที่บ้านหมาแมวออกลูกออกหลานก็ลองซื้อเลขที่บ้านติดไว้แล้วก็เลขรถนะคะเลขรถซื้อรถใหม่ป้ายแดงก็ลองดูนะบางท่านบอกไม่ได้ซื้อรถป้ายแดง รถของเรานั่นแหละนะ รถของเรามีหลายคันก็คันใหม่สุดนะคะ ถ้าหากว่า มีรถคันเก่าหรือมอเตอร์ไซค์ปิกอัพอะไรก็ลองซื้อดูนะถ้าไม่มีนั่งรถวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่รถทัวร์รถอะไรก็ช่างหรือถ้าท่านไปตามถนนหนทางเห็นรถป้ายแดง เลขมันสวยนะหรือใครมาจอดหน้าบ้านเราตรงข้ามบ้านเรา มีรถป้ายแดงก็ลองดูนะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะเลขเด่นนั้นมี8นะคะ มี1แล้วก็มี9นะคะ3ตัวมา1ตัวนะคะ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน โชคจะได้จากไหนอย่างไรนะคะวันพุธกลางวันเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จาก อายุแฟนอายุแฟนพศเกิดแฟนนะอายุแฟนพศเกิดแฟนนะคะบางท่านบอกไม่มีแฟน ทำไงดีล่ะไม่มีแฟนใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านที่ท่านรักนะ ใครก็ได้อยู่ที่บ้าน คนที่ท่านรักแม่พ่อน้องใครก็ได้นะที่ท่านรัก โอเคแล้วก็อายุแม่พศเกิดแม่นะคะอายุแม่พศเกิดแม่ แล้วถ้าแม่อยู่ขอพรคุณแม่นะคะ เลขเกี่ยวกับแม่นะคะ แล้วก็ถ้าแม่เสียแล้วก็ซื้ออายุคุณแม่ตอนที่ท่านเสียก็ได้ฝาโลงก็ได้นะคะพศเกิดก็ได้นะคะอายุแม่ถ้าไม่มีแม่ป้าก็ได้อาก็ได้เจ้านายก็ได้นะเลขเด่นนั้นมี6มี3มี8นะคะ3ตัวมา1ตัว พุธกลางคืนโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไรนะคะพุธกลางคืนเขาบอกว่าโชคนั้นจะได้จากความฝันนะคะ โชคจะได้จากความฝัน ฝันเห็นผี ผีบอกบนคนบอกล่างหรือฝันเพ็ญคนบอกก็ลองไป เอาขึ้น ตัวหนึ่งลงตัวขึ้นแต้มลงแต้มนะผีบอกบนเอาขึ้นบนตัวนะเอาลงล่างตัวนะ อะไรแบบนี้นะหรือผีบอก อย่าบอกใครนะเพราะ ไม่ว่าอะไรก็ตามเวลาฝันเขาให้คุณคนเดียวนะคะเขาให้คุณคนเดียวถ้าแปลไม่เป็นเอาลงใต้ YouTube เดี๋ยวอาจารย์แปลให้ฟรีนะคะคอมเมนต์ลงมาเลยนะ แล้วก็ จะได้จากการที่ท่านไปบวชท่านไปถือศีล ไปบวชไปถือศีลอาจจะมีนางไม้นางตะเคียนหรือแม่ชีก็ได้บอกนะถ้าไม่ได้ไปไหนเลยที่บ้านของท่านมีองค์พระแม่กวนอิมพระแม่อุมาหรือ นางกวักอะไรก็ได้ที่เป็นผู้หญิงเนาะไปดูใต้ฐานนะว่าเป็นเลขอะไรยังไงก็ได้นะหรือท่าน ไปทำบุญไปถือศีลนะ อาจจะได้จากขันน้ำมนต์หรือแม่ชีตามที่อาจารย์บอกเนาะวันพุธกลางคืนนะ เลขเด่นนั้นนะมี1มี8มี2 3ตัวมา1ตัว วันพฤหัสบดีโชคลาภจะได้จากไหนอย่างไร วันพฤหัสบดีนะโชคลาภอาจจะมีค่อนข้างมีสูงนะ จะได้จากเลขบ้านจะได้จาก เลขรถจะได้จากท้ายเบอร์โทรศัพท์เขาเรียกว่า กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งโชคลาภเวลาท่านซื้อเวลาเขาหมุนมาเนาะ ลูกบอลมันหมุนมาตกมาอาจจะเป็น โชคชะตาของท่านแล้วนะก็จะมีโชคนะคะเลขรถเลขบ้านเลขโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์นั้นก็หมายถึงว่าท่านมีเบอร์ ซื้อเบอร์ใหม่มาก็ได้นะซื้อติดไว้นะถ้าซื้อเบอร์โทรศัพท์มาใหม่ มีเบอร์เก่าก็เอาเบอร์เก่านั่นแหละนะเอาตัวไหนออกตัวไหนไม่ออกเขาเรียกว่าเวลาโทรศัพท์ จะจับกันเป็นคู่ๆนะ3ตัวไม่เกี่ยวนะ จับเป็นคู่ๆตัวหลังตัวหน้าตัวกลางก็ลองดูนะ อาจจะมีเพื่อนก็ได้ โทรมาบอกเลขเด่นเลขดีเลขดังแต่อย่าลืมเลขของตัวเองนะคะเลขเด่นนั้นมี1มี0มี4 3ตัวมา1ตัวนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไร วันศุกร์เขาบอกว่าเลขรถเลขคำชะโนด ถ้านั่งรถไปคำชะโนดก็อาจจะได้ โชคจากเลขที่นั่งไปรถที่นั่งไปนะคะก็คือ หรือท่านไปที่โน่นไปขอพรพ่อปู่ ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาก็อาจจะได้จากที่โน่นก็ได้แต่ถ้าไม่ได้ไปใน YouTube เขาก็มีเอามาลงเนาะเผื่อ เราจะมีโชคนะคะจากตรงนั้นนะแล้วก็เลขรถนะเลขจากเด็ก เด็ก ลูกเด็กเล็กแดงที่บ้านเรานั่นแหละเขียน0ถึง9ใส่แบบนี้นะแบบนี้ก็ได้แบบอาจารย์ศรีเห็นไหมจะมีลูกบอลอยู่เวลาใครดูดวงอาจารย์ก็จะจับ ให้จับเองถ้ามาดูที่บ้านนะแต่ถ้าเวลาอาจารย์ศรีไลฟ์สดขอเลขมาอาจารย์ก็จะจับให้เป็นตัวเลขนะคะ ของแม่ผีเสื้อเหมือนกันนะก็ จากกุมารนะกุมารท่านก็เขียน0ถึง9เหมือนกันนะแล้วท่านก็เป็นคนล้วงแล้วก็ขอนะว่าขอให้ดลจิตดลใจให้ลูกบอลที่เรา จับขึ้นมานั้น เป็นโชคมีโชคนะคะโอเคเนาะเลขเด่นนั้นมี7มี0มี4 3ตัวมา1ตัว วันเสาร์ โชคของท่านที่เกิดวันเสาร์ โชคจะได้จากไหนอย่างไรโชคนั้นเขาบอกว่าจะได้จากเจ้าที่เจ้าทาง จุดธูปสั้นก็จะเป็นตัวเลขนะเดี๋ยวนี้ เขาจะมีธูปสั้นขายเนาะหรือถ้าท่านซื้อธูปมาเป็นกำเนาะมันก็จะมีธูปสั้นอยู่แท่งหนึ่งนะ จุดธูปสั้นเป็นตัวเลขจุดธูปยาวจะเป็นโค้งเป็นงอนะอาจจะตียากนิดนึงเนาะ มนุษย์นะ มนุษย์ <laughs> อาจารย์ก็จะตียากนอกจากเป็นตัวเลขเห็นนะ แล้วก็เลขเก่า เลขเก่าที่ท่านตามเลขบ้านนะคะเลขเก่าที่ท่านตามแล้วก็เลขบ้านก็ลองดูนะคะสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ เลขนั้นมี1มี6มี2 3ตัวมา1ตัวนะคะอาจารย์ยกเสาหรือยัง ชอบลืมแบบนี้แหละนะ สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ยกทีหลังก็ได้เนาะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะขอโทษทีขอโทษที8 วันเนาะหมดแล้วขอทุกท่านโชคดีทั้ง8วันเลขเด่นที่อาจารย์ศรีได้คำนวณเอาไว้แล้วนะคะ งวดที่แล้วนี่รู้สึกว่าจะมาเนาะก็มันแล้วแต่เนาะมันเป็นเลขคำนวณนะอย่าว่ากันนะคะมาบ้างไม่มาบ้างนะคะก็ต้องขอโทษด้วยนะ เลขเด่นนั้นมี3มี2ข้างบนนะเด่นบน3 2รอง4ดับ0ชนเด่น ดับ0ชนเด่นมันก็คือ โอกาสน้อยมากนะคะที่จะมา งวดนี้มา งวดที่ผ่านมาเนาะ มางวดแรกเลยของปีเนาะมางวดแรกเลยนะคะข้างล่างเด่น8เด่น4รอง7ดับ0ชนเด่นบนล่างดับ0เหมือนกันเลยนะก็ลองดูเนาะว่าจะเป็นเช่นไรนะงวดที่แล้วก็เด่น2ก็มาเนาะดับ9ก็มา เขาเรียกว่า ดับชนเด่นมันมาก็ได้ไม่มาก็ได้แต่ส่วนน้อยมากนะปีที่แล้วนี่เลขดับของอาจารย์นะน้อยมากที่มันจะมาเนาะก็ เขาเรียกว่าดับชนเด่นเอาไว้เป็นตัวกันเอาไว้เป็นตัวรองนะคะก็ลองพิจารณาดูนะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณมากนะคะที่ติดตามอาจารย์ศรี ยังไม่หนีไปไหนเนาะบางคนบางท่านก็แชร์ไปให้เพื่อนนะคะในไลน์ในเฟซนะคะก็ขอบพระคุณมากๆเลยบางท่านก็มาเปิดดวงกับอาจารย์ศรีเนาะ300ดูได้ทุกเรื่องนะคะทำเลขเด่น คู่โต๊ดให้ด้วยนะขอบคุณที่ติดตามไปถึงในเพจขอบคุณที่ติดตามไปถึงในเฟซขอบคุณที่ติดตามไปถึงในกลุ่มปิดที่อาจารย์ทำคู่โต๊ดให้นะคะใน YouTube ไม่ทำคู่โต๊ดให้นะคะท่านต้องไปในกลุ่มปิดแล้วก็ในเพจถึงจะทำให้ Facebook ก็ไม่ได้ทำนะคะเขาเรียกว่า คู่โต๊ดนะคะ งวดที่แล้วก็โชคดีกันไป 3-4 ท่านมั้งนะมี ตรงๆอยู่2ท่านก็แล้วแต่นะแล้วแต่โชคใคร นะคะ โชคของใครแล้วก็ของใครนะคะ รักทุกท่านนะขอบคุณที่ติดตามนะขอให้รวยเงินไหลกองทองไหลมานะคะโชคดีค่ะ